สวัสดีเจ้าเพื่อนๆไปเก็บแตงกวากัน อันนี้ก็เถาใหม่นะคะ พอเพิ่งปลูกได้ไม่กี่วันนะคะ หรือถึงเดือนหรือเปล่าไม่รู้จำบ่ได้แล้ว อันเอาขยะมาทิ้งนะอันเห็น นี่หลายลูกเลย นี่ไง จ้าเอ อันนี้หนึ่งลูก นะตรงนี้อีกหนึ่งลูกนะจ้าเอ นอนออดหลอด อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งลูก จ้าเอ อันนั้นก็ออดหลอด อันนั้นก็แอดแลด ลูกไม่สวยไม่ใหญ่ไม่โตนะคะ อ่ะพอได้กินเนาะผักปลอดสารพิษนะคะ ฝ่าฟันพายุฝนมากเลย แตง <laughs> เดี๋ยวหมดฝนนะคะน่าจะหมดแล้วนะคะ เข้าฤดูหนาวแล้วเนาะ เดี๋ยวหมดฝนแล้วเราก็จะเก็บแตงไอ้ปลูกผักกันนะคะ อันสั่งเมล็ดพันธุ์มาเต็มเลยค่ะไปเก็บแตงกวากันค่ะ อ่าเริ่มจากลูกไหนก่อนดีเพื่อนๆ อ้าว ลูกนี้แล้วกัน อร่อยแอนแรกนะคะ ลูกไม่สวยนะคะ แต่ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าอยู่ไหนอีกเอ่ย <laughs> ไม่ค่อยงามเนาะแต่พอได้กิน ดูสิ size mini size mini มา นะคะได้หน่อยหนึ่งโอเค ได้กินกับน้ำพริกหนึ่งน้ำพริกนะคะ หมดละมั้งใช่ไหมเอ่ย